สวัสดีครับ กระผมอาจารย์สมจิตรศรีสงคราม จะนำท่านเข้ามาสู่ในรายการ ซึ่งจะเปิดเป็นรายการใหม่ เป็นรายการที่ชื่อว่า รายการตื่นเถิดชาวไทย ซึ่งเป็นรายการที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมหรือคนในชาติ แต่เป็นรายการที่จะนำการมาเชิดชูสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของเรา พวกเราได้ตั้ง หรือชาติไทยได้ตั้งก่อตั้งมาเป็นปึกแผ่นแน่นหนาจนจวบเท่าทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเราเป็นคนรวย คำว่ารวยคือรวยในด้านจิตใจ ศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ในแหลมอินโดจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มั่งคั่งไปด้วยทรัพยากร และสมบูรณ์พูนผลไปด้วยธัญพืชธัญญาหาร ที่ประเทศในโลกนี้ก็หายากที่จะมาเทียบเท่าได้ ดังคำโบราณโบราณได้กล่าวไว้ว่า เมืองสยามเรานี้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำมาหากินแผ่นดินของเรา โดยด้วยความสงบไม่ไปรุกรานใคร แต่ชาติบ้านเมืองของเราก็อยู่มาได้ตลอดทุกวันนี้ เพราะเรามีคนดี คนดีมากกว่าคนไม่ดี จึงสามารถพาหรือนำรัฐนาวาประเทศชาติมาสู่ที่หมายปลายทางได้ ขณะนี้ท่านรู้ไหมว่าประเทศไทยดังกระฉ่อนไปทั่วโลก เพราะอะไร การท่องเที่ยวก็มาที่ประเทศไทย ประเทศไทยเป็นเสาหลักของโลก ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเขาพระสุเมรุ เป็นเสาหลักของโลก เขาพระสุเมรุคือศูนย์กลางของจักรวาล แต่ประเทศไทยคือศูนย์กลางแห่งอาเซียนและในโลกด้วย ดังจะได้ยินข่าวหรือเห็นบ่อยๆ ท่านจะเห็นว่าบางคลิปที่เขาถ่ายทำเนี่ยต่างชาติมาเที่ยววัดอรุณนะครับ โบราณเขาเรียกว่าวัดแจ้งนะครับ สูงตระหง่านสวย เขาเรียกว่ามองไม่จืด แต่ทีนี้ว่าชาวต่างชาติอยากจะมาแต่งชุดไทย ก็มาขอเช่าชุดไทยใส่แล้วก็เดินขึ้นไปบนปราสาทยอดพระปราง ถ่ายทำว่าตนเองได้มาถึงประเทศไทย ก็นี่แหละยอดพระปรางวัดอรุณนี่แหละ เป็นเสาเอกของโลก ฉะนั้นพวกเราควรภาคภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้น อันพระบรรพบุรุษของเราได้ก่อร่างสร้างมา และก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ชาวต่างชาติได้มาเห็นก็เป็นที่ประทับใจ ฉะนั้นวันนี้กระผมอาจารย์สมจิต สิมคามขอนำเกริ่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นและมีมาให้ท่านได้ฟังพอเป็นคร่าวๆ เดี๋ยวนี้คือทำการทดลองว่า เราจะนำท่านมาในจุดที่ อันเป็นประโยชน์ของชาติบ้านเมือง สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ซะก่อน จึงขอสวัสดี สวัสดีครับ